คนดูดูนะครับ นี่ครับ เอ็ม บี สี่สิบ เอ่ม อี โว นะครับ นี่นะครับ ยิมแจกฟรีนะครับเจ็ดวันนะครับนี่โอ้โห นี่ถ้าไม่เชื่อให้ดูเลยเขาแจกฟรี นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ นี่เจียมแจกฟรีนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวถือโชว์เลยถือโชว์ถือโชว์ โอ้ยแป๊บกดไม่โดน เป็นไง ถือโชว์รหัสรองนะครับ ผู้เล่นใหม่จะได้นะครับอันนี้ สุดยอดครับ อุ้ย เกมก็ดีอีกหน่อยนะครับผู้เล่นใหม่เข้าเข้าเกมมาได้อะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวได้ท่าบักคงนะครับ หรือไม่ก็อาจจะได้ เอ เค มังกรก่อน <laughs> อ้างโอ้โหเจมส่งของมาเยอะ นี่รหัสรองนะครับรหัสรองรหัสรอง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ